วัดโพธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยทันตแพทย์หญิงสิริรัตน์สิริมาศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและประสบนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมในพิธี โดยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดให้จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ของทุกเดือนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นสถาบันหลักของชาติ ทั้งนี้ตามมติมหาเถรสมาคมที่เห็นชอบกำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในทุกวันที่ ยี่สิบแปด จำนวน สิบสอง ครั้ง โดยส่วนกลางณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ส่วนภูมิภาคณวัดที่กำหนดทั่วประเทศและวัดไทยในต่างประเทศดำเนินการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติตามความเหมาะสม